การปฐมพยาบาลนะครับหรือว่า First Aid นะครับหมายถึง การให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยที่เกิดจากอุบัติเหตุต่างๆนะครับหรือผู้ป่วยกระทันหันนะให้รอดพ้นจากอันตรายหรือบรรเทาความรุนแรงของอาการลงนะครับ ก่อนส่งไปให้แพทย์รักษาต่อไป เพราะฉะนั้นการเป็นลมที่เราเห็นบ่อยครั้งเนี่ยนะครับ การเป็นลมประเภทแรกก็คือการเป็นลมธรรมดานะครับสาเหตุที่เกิดจาก อะไรครับเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอครับซึ่งอาจเกิดมาจากการนอนดึกหรือการหิวข้าวเนาะทำให้ร่างกายอ่อนเพลียมาก อยู่ในที่อากาศไม่ถ่ายเทนะครับหรือถ่ายเทไม่สะดวกนั่นเอง เสียเลือดมากออกกำลังกายหนักมากจนเกินไป นะครับเหนื่อยจัด หรือเจ็บปวดมากความดันโลหิตต่ำมีเหตุกระทบกระเทือนทางจิตใจนะครับเช่นเสียใจตกใจตื่นเต้น นะครับสิ่งเหล่านี้ จะทำให้เกิดการเป็นลมธรรมดาได้ นะครับ อาการผู้ป่วยจะต้องมีอาการผู้ป่วยจะมีการอ่อนเพลียครับหน้ามืดหน้าซีดใจสั่นนะครับหายใจ ตื้นๆถี่ๆเนาะเหงื่อออกตามตัวฝ่ามือนะครับ เท้าร่างกายจะเย็นนะครับและอาจจะถึงขั้นหมดสติไปในที่สุดได้ นี่คือลักษณะอาการ นะครับการปฐมพยาบาลนะครับนะคือให้ผู้ป่วยนอนราบกับพื้นนะครับแล้วก็ให้สูด ลมหายใจยาวๆนะครับแล้วก็รองบริเวณเท้าเนี่ยให้สูงนะครับปริมาณอย่างน้อย1ฟุต นะหรือสูงกว่าระดับหัวใจนั่นเอง 2. ให้ผู้ป่วยอยู่ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกครับโดยที่ไม่มีฝุ่นเข้าไปมุงดูเยอะ 3. คลายเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนี่คือให้หลวมครับและเสื้อผ้ามันรัดแน่นจนเกินไปก็คลายเพื่อให้ นะครับเลือดนะครับหรือออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงร่างกายได้สะดวกมากขึ้น 4. ให้สูดแอมโมเนียหรือยาดมก็ได้นะครับแขวนจมูกผู้ป่วยนะถ้าไม่มีก็คือยาดมยาหม่องนั่นเองนะ แล้วก็ใช้ผ้าชุบดิบน้ำหมาดๆนะครับเช็ดตามบริเวณใบหน้าตามแขน นะครับตามมือตามเท้า นะครับถ้าผู้ป่วยหยุดหายใจให้ทำการผายปอดเลยนะครับโดยเป่าลมหายใจเข้าปอดนะครับผู้ป่วยทางจมูกหรือทางปากอย่างแรงรวดเร็วติดต่อกัน4ครั้ง สำหรับเด็กเนี่ยเป่าเข้าปากและจมูกพร้อมกันนะ แต่หากเป่าลมหายใจเข้าปากจะต้องมีการบีบจมูกครับ ถ้าเป่าเข้าจมูกต้องปิดปากผู้ป่วยไว้นะครับเมื่อเป่าปาก2ครั้งแล้วเนี่ย ทรวงอกของผู้ป่วยไม่กระเพื่อมแสดงว่ามีสิ่งอุดตันในการทางเดินหายใจให้ตะแคงผู้ป่วยนะครับ นะและใช้นิ้วนะครับนิ้วมือของเรานี่แหละล้วงออกมาจากปาก เมื่อเห็น ตรงทรวงอกเคลื่อนไหวกระเพื่อมขึ้นลงได้แล้วเนี่ยแสดงว่าผู้ป่วยเริ่มหายใจออกแล้วนะครับ แต่หากยังไม่ได้ผลเนี่ยก็ให้เป่าหายใจอีกด้วยความเร็ว 20 ครั้งต่อ 1 นาที สำหรับผู้ใหญ่และเด็กให้ใช้ความเร็ว มากขึ้นถึง2เท่านะครับซึ่งการผายปอด นะครับ ผู้ที่ปฐมพยาบาลไม่ควรเป็นผู้ป่วยนะครับเชื้อ HIV นะครับและไม่ควรใช้วิธีนี้กับบุคคลในครอบครัวหรือแน่ใจว่าไม่ติดต่อเชื้อโรคทั้งที่ผู้ป่วยผู้ปฐมพยาบาลและผู้ป่วย นะครับ ถ้าผู้ป่วยยังไม่ฟื้นหรืออาการไม่ดีขึ้นก็ให้รีบนำส่งโรงพยาบาลทันที นะต่อไปการเป็นลมแดดนะครับ การเป็นลมแดดสาเหตุมักจะเกิดขึ้นอยู่กับกลางแดดเป็นเวลานานนะครับหรืออาจจะเกิดการดื่มสุราในขณะที่มีอากาศร้อนจัดทำให้กลไกควบคุมความร้อนในร่างกายล้มเหลวนะครับเป็นเหตุให้อุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้นจึงเป็นลมได้ ลักษณะอาการเนี่ยระยะแรกๆผู้ป่วยจะรู้สึกว่าผิวหนังมีอุณหภูมิสูงครับแล้วก็เกิดการหน้ามืดชีพจรเต้นเร็วขึ้น รวมถึงหายใจลึกครับนะตัวร้อนนะอย่างรวดเร็วเลยปวดศีรษะเวียนศีรษะ ตาเริ่มพร่ามัวเริ่มมองไม่เห็นละมีการคลื่นไส้อ่อนเพลียแล้วก็อาจมีอาการชักจนไปถึงขั้นอาจจะหมดสติได้นี่คือลักษณะการเป็นลมแดด การปฐมพยาบาล1นะครับรีบให้ผู้ป่วยเข้าที่ร่มครับและมีอากาศถ่ายเทสะดวกให้ผู้ป่วยนอนราบกับพื้นแล้วหนุนศีรษะให้สูงกว่าลำตัว นะครับข้อที่2เนี่ยใช้ผ้านะครับชุบน้ำเย็นเช็ดที่บริเวณศีรษะแล้วก็ใบหน้าลำตัว นะครับข้อที่3คือเมื่อผู้ป่วยทรุดตัวแล้วและร่างกายเย็นมากแล้วให้หาผ้าห่มมาให้ความอบอุ่นนะครับแล้วก็ให้ดื่มน้ำอุ่น นะครับ ต่อไปการเป็นลมร้อนครับสาเหตุเกิดจากการอยู่ท่ามกลางความร้อนสูงนะครับทั้งความร้อนจากธรรมชาติหรือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นทำให้ผิวหนังแห้งนะครับอากาศที่ร้อนอบอ้าวอากาศมีความชื้นสูงนะครับจนทำให้อุณหภูมิร่างกายมันสูงขึ้นเป็นเหตุให้เลือดมาคั่งอยู่ในบริเวณ ใต้ผิวหนังเหงื่อออกมากตัวเย็นเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ทันนะครับสมองน้อย นะเลือดไปเลี้ยงสมองได้น้อยลงทำให้สมองขาดออกซิเจนแล้วเกิดการเป็นลมได้ อาการของผู้ป่วยนะครับผู้ป่วยจะมีการวิงเวียนนะครับแล้วก็คลื่นไส้อาเจียน ปวดศีรษะผิวหนังจะซีดเลยตัวเย็นชีพจรเต้นเร็วและเบา นะครับหายใจแบบตื้นๆรูม่านตาเริ่มขยายแล้วก็อาจถึงขั้นหมดสติได้ นะครับนี่คือลักษณะอาการ การเป็นลมร้อน การโรงพยาบาล ก็คือควรให้ป่วยนั่งหรือพักด้วยท่าที่สบายที่สุดนะครับแล้วก็เครื่องแต่งกายเสื้อผ้าเขาเนี่ยก็คือพยายาม ตัดเข็มขัดก็ผูกเข็มขัดถอดกระดุมเสื้ออะไรให้หลวมนะครับ2ถ้าอาการดีขึ้นให้ดื่มน้ำเย็นนะครับเพื่อเพิ่มความสดชื่น นะ3ถ้าเสียเหงื่อออกมากๆเนี่ยก็ให้ดื่มน้ำเกลือโดยนะครับผสมก็คือเกลือเนี่ยครึ่งช้อนชา นะครับแล้วต่อน้ำครึ่งแก้วหรือน้ำเกลือแร่เพื่อทดแทนพลังงานที่เสียไป นะครับ ถ้าอาการไม่ดีขึ้นให้รีบนำส่งโรงพยาบาล